ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะจ๊ะพี่น้องมือนี้สิพาไปเบิงอ่ามือนี้นะครับผมเป็นมือซ้อมใหญ่จะพามาดูการนะครับผมการเตรียมงานแล้วก็เตรียมเวทีด้านหลังพี่น้องเบิงหันเวทีสักหน่อย แล้วกะ ได้เบิงห้องน้ำห้องน้ำของมืออื่นพี่น้อง เรามีที่ขี้ให้นะครับผมขี้เบ่งขี้ให้เต็มที่เลยนะครับ เบ่งขี้ให้เต็มที่เลยเรามีห้องน้ำแล้วก็มีน้ำล้างดากด้วย ทางออกแห้งๆเป็นก้อน แสงทองฟินแลนด์เตรียมห้องน้ำไว้ให้แล้ว เพิ่นต่อน้ำไม่พร้อมแล้วมันออกได้ละขี่มันไหลออกได้ละ มันสิบ่เต็มบ่ทางในนั่น เป็นทางเด้อ
คนก็หลายอยู่
ต้องเป็นทิชชู่ไหมถึงจะแบบว่า ไม่เต็มเนาะ มีกำลังติดต่อน้ำพี่น้อง ต่อน้ำมาให้ น้ำตาลเบิ้งลูก ให้เพิ่นเบิ้ง
ท่านมาเขานะท่านมาเขาวะ
ว่าบ่ต้องเปิดห้องน้ำเด้อห้องน้ำเพิ่นต้องทำความสะอาดก่อนนั่นแหละนั่นเนาะ
แม่ต้องล้างก่อนครับผม
เมียน
ต่อจากบ้านแม่ยุ้ยนะคะ
ของน้ำร้อยฟ้าได้ครับเด็กของน้ำร้อยได้
ใช่เจ้าอย่าจับพักหลายมันมันมันสิหอม
ของน้ำร้อยได้ก็สิได้ล้างอยู่
แม่อยู่ดอกที่ล่างเอาน้ำสีด
อยู่ท่านี่
มันมีไฟประจ่าหรือว่า
ท่านี่นี่คือท่านี่
บอใส่โทรศัพท์เจ้าของเราแฟดโลด
ไฟจริงไฟหนาจะมีอยู่นี่ว่าไฟต้องมันอยู่นี่เดียว ต้องเห็นหุ่น
มาถึงข้างในแม่ข้างในกับสิบ่มีไฟให้เด้
ปิดประตูกับมือตื้อๆค่ะ
แม่ต้องต่อไฟให้ผมเห็นอยู่แล้ว
โอเค ไปเลย โอ้ยไปงานงานเราบ่มีไฟไฟไปงานเราเขามีไฟเดียวดอก ให้แต่มีไฟข้างนอกกับพ่อข้างหน้ากับพ่อนี่
เราเอาจะมีถังที่นี่น้อยอยู่นี่นะไปบ้านแล้ว
แมน
พอดีเลย
มันสิเต็มเรื่องไฟว่า
โอ้ผมว่าบ่เต็มง่ายได้มันใหญ่ได้ไปบ้านใหญ่ได้ เนี่ยเห็นหัวปะ
คันผู้ใดบ้าน้ำเบิร์ดเก่าเฟี้ยง เฟี้ยงเสียดดากพี่น้อง
จะเสียบด่านถึงแล้วมาไปบ้าน
นี่ละ
สายยางมาแล้วมาสิ
มาคู่ว่างแผนมัน
สายยางมาแล้ว อันนี้อันนี้ก็
มาเสียอย่างเมื่อกี้ลืม เตรียมพร้อมของหน้ามาให้พี่น้องป้องไปสุขุมทุกคน มีน้ำต่อใหม่พร้อมพรุ่งนี้นะบัตรออนไลน์เรา บัตรออนไลน์เราร้อยหนึ่งหน้างานเราร้อยยี่สิบ นะครับผม อืม มีรับเชิญจ้ามีรับเชิญมีอ่า ใหม่วัชรีเด่นชัยวงศ์สามารถ
ไปปอ
ใบปอรัตยาเต็มวง อืมแล้วก็ พอดี แหลไปละมาแล้วก็ไอ อาร์มชุติมาเนี่ยกำลังกำลังกำลังดูอยู่ว่าจะมาได้ไหมเพราะว่านางเลิกงานจากขอนแก่นสองทุ่ม
เออนุชาด้วย
เออนุชาด้วยพี่น้องพี่เออนุชาด้วย
ว่าสายตรงสายตรงเพื่อเขามึงเดียว
กำลังคุยกันไปเบื้องต้น
ไปเลยแบบนี้
ตอนน้ำ
งั้นสายตรงเพื่อเขาเขามึงเนี่ยเป็นเป็นหลักมันปะอันนี้แต่อัตโนมัติบัดนี้ สายเดี๋ยวพ่อ
เอาบ่เขาใช้เดียวบ่
แมน แมนมันต้องแทงซี่บัดตัวนี้
มันจะ มันจะไหลไปในบัตรใช่ดิ
ตัวนี้แทงซี่เนี่ย แทงซี่เห็นปะแมน
กับต่อเขาหัน
เออเออนั่นแหละเฮ้ยสิ
จะเป็นสายเดียว
มันต้องงอขึ้นก่อนแล้วก็ผ่านผ่านผ่านไปเลย
แอดมินผู้ใดมีลิงก์ปลาหมูให้เนี่ย
แมนเอาของเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวนี่นี่นี่เอาตัวนี้ใส่นี่
ปลาหมูไหนใครเนี่ย
นี่จังซี่
มีลิงก์ขายตัวบ่
มี มีอยู่ค่ะแต่ว่าเน็ตอ่อน
ใส่ทางของซี่นี่นี่
อันเม่นเข้าไปในใครเนี่ยในอัน
เอาขอต่อตัดใส่เลยนะ
เพจบาอุดรนะ
ตัดใส่ตัดใส่ตัดใส่ ต่อสามอันนี่เห็นไหมมันจะใส่จังซี่เลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสาทางมาใส่สามทางสามตัว
แมนเอาสามทางใส่จบเลย
แล้วก็งอ
บ่บอกกับบ่ได้ห่วงบ่ต้องดราม่าพี่น้อง
ใช้ตัวมันนี่งอสามเนาะ งอ
ของง้อ
ของหน้าไว้ตะคี
หนึ่งสองสามตัว
หนึ่งสองสาม
สามสามสาม
กูจะละธรรมะ
แล้วขอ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 สามข้าง
สามสามกับเก่ากับกับเรือเนาะ
สามข้างกับสาม
สามสามกับเก่ากับเรือเนาะ
ซ้ายจ้ะ
แมนง้อสามเลย
ต่อของต่อห้องน้ำ
น้ำถ้าน้ำหมดก็เฟียงกันนะคะรูดเอาเลยค่ะ
พอดีนะพยาบาลเนี่ย
นะ โอ้ยโอ้ยเป็นตะขั้นดีเนาะ
พอดีพอดีเดี๋ยวตอนนั่งให้เอฟซีกันพี่น้อง
ผู้ใดเสียเบอร์มาล่ำกับน่าจะกินเขามาหลายได้จ้าของน้ำมันเต็มไว้ ไผ่บอ พี่น้อง
ว่าเป็นยังพยาบาลข้างทางได้อยู่นี่กระจกก้นได้อยู่
บอกขายโจ๊กเอามาขายอะไรเอามาขายเนาะ
แม่นกระจกก้นทางของน้ำเต็ม
สักเศร้าอ่ะนะ
แม่ว่าจะถามว่าบอสจะเอาไฟสองทางไหมที่มันเป็นเสาเป็นเสาน่ะ
เอาอัน นี่หรือว่ามีนะแต่ว่าปัญหานี่หรือว่านานติดต่อหรือยัง
หรือว่า ก็ของเต็นท์มีอยู่แล้วค่ะถ้าเราจะเอาถ้าจะเอาแม่จะสั่งให้เขาเอามา ปักให้
เอาอยู่แล้วเรื่องเอาหน่อยเพราะว่าจะปักตั้งแต่โรงเรียนบ้านโคกอก
แม่นจะแก่แม่น
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราจะบอกว่า
เพราะว่า
เอฟ ซี จะมาก็คือตั้งมาโรงเรียนบ้านโคกอกเลย
ใช่เพราะว่าเราเราต้องแจ้งเขาแม่จะได้คือมันจะได้รวมบิลเดียวกันเลย ถ้าจะเอาก็คือแจ้งแจ้งงานเต็นท์
อืม งั้นรบกวนแม่ถามพี่ลุยแล้วก็ว่านี่ลุยไปภาษาว่าเรียนเพราะว่าเห็นเพิ่งคุยกันเมื่อกี้เรื่องไฟ
โอเคค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่ายังไงนะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปถามพี่
ครับ
เอาขึ้นที่เนี่ย
ฮอดฮอด
พอดีเลย
ได้บ่
ข่าวสาวหนาครับว่าตีเขาเนี่ยเจ้าจะซ้อมมึงด่ากันเลย
แม่นบ่หรอ
แม่นครับ
เว้ยเขาเจ้าก็สิมาเบิ่งหมอลำเนี่ยบ่เนาะสิมาเบิ่ง
ถ้าเราอะไรวะ
เสีย
ไปกับเจ้าอย่าปากอย่าปาก
โอ้โหดีว่ะโอ้ปีใหม่สบาย
อัดคลิปอยู่ไลฟ์สดนำ
ว่า
อย่าปากก็ได้ยินแล้วล่ะ
ไปว่าอยู่
เอาเขาเทียบไปไหนเขาต่อเขาเขาเขาไปโหลดเป็นว่าเนี่ย
เอา
แม่นแต่ต่อเขานี่ยังมันเลยเสีย
เอาเอา
อันนี้ลิงยังนี่
ในห้างในร้านนี่ตามทางใส่เลย
เขาคุมด้วยนี่
โอ้ย
เขาบอกว่าจะแท้ง่าย
ลิงเขากุ้มค่ะลิง
เอา
เฮ็ดเป็นบ่
หายตัว
ลิงเพจแม่
โอ้ยแท้ง่ายเป็นบ่
ว่าแบบดี
แม่นเรื่องขี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
ว่าทำปวดน้ำไม่เด้อ
ฝุ่นเจ้าของบ้านน่ะ
น้ำมันแข็งเลยเรื่องกำเลยแจ้ง
แต่ว่าเฮ็ดอะไรเนี่ยปะ
ก็เรียกบ้านข่อยเนี่ย
พ่อต้อม
เอาว่าไว้ใส่น้ำว่าใส่น้ำ
สวัสดีครับ
ช่างไอบิ
ว่าแดงๆนะต้องเปิดปิดไปน้ำ
เออปิดปิดปิดเบ้า
เล่า แม่น
มาเปิดวงอยู่นี่สุปีอะไรจะหลายมีคนดูแลของหน้าให้พร้อมไหม
แต่ว่าหากพวกคนรับเสียงเปิดได้บัดนี้
บอสเปิดไปเลย
เปิดไปเลย
เปิดไปเลย
เปิดไปรถ
อะไรกับบัตร ไปยัง
ยืมโทรศัพท์นี่
แค่นั้น
เขาจะปักหมุด
คนนอนแล้ว
แค่ไหนอยู่
เออเอายำมาโหลดเขาเชื่อหน่อยดอก
เดี๋ยวลบลบไล่กัน
ไล่อีหยังเป้าพื้นหน่อยตี
ฮะ เออลบกันลบกันลบกันกัน
ไม่งั้นวันพื้นหน่อยหนังปูอะไร
ลบแชท ลบแชทกัน
เห็นโทรศัพท์เนาะ
ลบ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 แชทกัน โมเมน
อ๋อบ่ได้เข้าไปในเฟซหรอกเข้าไปในนี่
โอ้ยเฟซกับยังเขารถเฮ็ดยังเฮ็ดเฮ็ดรถเขาเฮ็ดสั่นละ
แอปดีดีเนาะ เน็ตทราบบ่นี่
ฮะ สายอยู่แล้วมันออกมาไกลอัน Wi-Fi แล้ว
บ่าวอุดร
ตัว ตัวมาให้ พุ่น ลงทุนสั่งครับเอาต่อได้พุ่น
เออเจ้าภาพเนาะ
อ่าจังว่านี่ล่ะ
เจ้าภาพบ้านสวนนี่ลุยได้ปีนี้ พี่น้อง
ยามมันเกิดข่อยจ้างมามาเบิ่งพี่ซื่อๆนี่แหละ
ไม่เวียกเนาะ
บ่มีเวียก ยามมันเกิดข่อยจ้างมามาเบิ่งซื่อนี่แหละบ่มีเวียก นะ เอาไปซื้อต่อเลยเดี๋ยวซื้อไหม ไปซื้อมาเฮ็ดไว้
โอ้ยระวังน้ำ <laughs> นะจ๊ะ
โอ้ยพวกเขาหนังนะ
วะ
พ่อต้อมละเขาบ่บัดนี้
ผู้ใดไปมุ่งเนี่ยข่อยในโทรศัพท์ข่อยถ่ายคลิปอยู่เครื่องนึงอยู่หั่น
ปักให้ให้ปักให้ให้ได้บ่
เอาไปอย่างดอกมันขึ้นมาแล้วผู้หญิงฆ่าใครจะเตะ
ไหน ให้ดึง
เป็นทุกอย่างที่ดี
โอ้โหตอนนี้หนูกะไม่ยึดช่องไอบิ๊กอะค่ะ ใส่ชุด สวัสดีจ้าเด็กๆนี่กะจิ พาไปเบิ่งเวทีจ้า ไปเบิ่งห้องน้ำแล้วก็ไปเบิ่งเวทีอาจจะเบิ่งหลายครั้งแล้วเด้อจ้ะอาจจะเห็นในไลฟ์สดแต่ว่านี่เบิ่งชัดๆปื๊ดบักใหญ่เลยเดะ พื้นที่นี่ก็คือกว้าง เวทีก็คือใหญ่มากนะคะแบบว่าพื้นที่นี่ก็คือใหญ่แต่บ่รู้ว่าเขาสิอ้อมสังกะสีมื้ออื่นหรือเปล่า ตรงเต้นก็จะเป็นหม้องขายตั๋วจ้า ขายบัตรเข้ามา เบิ่งหมอลำ บัตรร้อยยี่สิบนะคะบัตรออนไลน์หนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่คันร้อยยี่สิบก็ มามาเบิ่งแบบว่าหน้าเวทีเลยหนูก็ขึ้นขึ้นทุกคนนะคะ โอ๊ยตื่นเต้น อยู่บ้านเจ้าของก็ตื่นเต้นล่ะพี่น้อง หมอลำแบบ แบบใหญ่เลยแล้วก็ขึ้นทุกคน พื้นที่โอ้ ก็คือได้ขึ้นหมดทุกคนแน่นอน หนูขับรถมาอยู่อยู่เดะผู้ใดเบิ่งในไลฟ์สดบ่จ้า <laughs> โอเคจ้าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ให้ดูบรรยากาศของเวทีนะคะว่าเวทีอะใหญ่มากแล้วก็พื้นที่น่ะก็คือกว้างแบบ แบบคนมาได้หลายเลยล่ะจ้าแล้วก็มีห้องน้ำให้นะคะแล้วก็ แล้วก็แบบ มีหมอลำให้เบิ่งแบบม่วนม่วน ก็เสียงไหลๆหนูนั่นล่ะ <laughs> เสียงไหล นะคะก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะ คันซื้อนี่เบิ่งย้อนหลังก็ได้เดะจ้ะคันอยากเบิ่งก็เบิ่งย้อนหลังได้เพราะว่า ซื้อบัตรหนึ่งร้อยนี่คลิปไลฟ์หนึ่งนี่คือเบิ่งได้ตลอดเลยนอกจาก Facebook แบบว่าล่มนะคะก็ นั่นล่ะจ้าอย่าลืมมาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเด้อจ้าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ซื้ออันนี้ได้เด้อจ้าไลฟ์ครั้งนี้ได้เพราะว่านี่ก็ไลฟ์ก็ไลฟ์คือกันขายบัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครชอบชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ช่องพี่บิ๊กด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ไม่ค่ะเปิดคลิปไปนานแล้วแหม
ะ
เอาเหรอ แล้วเอาหัวหัว
เอามาหาเอ่ยมาหาแม่ไม่แม่กับวัดดีไม่ตัว
เออ แมน
มาหาเอื่อยคุณอา
สวัสดีค่ะ คุณอานะ
สามสาวเล่าเรื่อง
สามสาวเราเรือง
บรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างคะแม่
ฮัลโหล
แม่คุยธุระก่อนนะคะ
เป็นบรรยากาศประมาณแปดสิบเก้าองศาพี่น้องบรรยากาศสบายดีสบายบรือนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ แต่ว่าแรงๆ
แต่ก็ร้อนอยู่เดะ
เอามาหมดเลยชุดใหม่บนบ้านก็
มาอาจสิ อาจสิหนาวอยู่
หนาวมากเมื่อวานนี้ก็หนาว
เอามาหมดเลย
อืมนะคะ บรรยากาศดีมากเลยเป็นบ้านทุ่ง
เคมีแต่งตัวสวยจังวันนี้
อืมวันนี้ธีมลายงูทำทานนะคะ <laughs> ชมพูชมพูยันเกิบค่ะ
ชมพู ชมพู ข้างในก็ชมพู
จริง ๆ นะน้องน้ำตาล ชมพูยันเกิบได้พี่น้องขออภัยนะคะ จริง ๆ ด้วย เออบ่ได้ตั้งใจ
เคโทรศัพท์ <chuckles>
อืม
พี่แคทมีเตรียมรถพยาบาลไปบ่ติมื้ออื่น
เตรียมรถพยาบาลแล้วนะคะสี่คันเบื้องต้นนะคะ ข้างหน้าข้างหลังสี่มุมเลยนะคะก็
อ๋อ
standby ไว้เผื่อว่าหนึ่งมันกะมันกะอะไรก็เกิดขึ้นได้หนึ่ง
แม่นจ้ะ
อาจคนวัยรุ่นอาจสิหลายอาจสิตีกันอาจสิ accident อย่างที่งานที่ผ่านมาก็คือนักดนตรีเราซ้อมหนักนะช่วงนี้นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีซ้อมหนักแล้วอาจ
ใช่ค่ะ แดนเซอร์ด้วย
อ่า แม่นแดนเซอร์ด้วยมันอาจจะมีการเป็นลมเป็นหยังเกิดขึ้นนะคะเราต้องเตรียมไว้แล้วก็หนึ่งมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้คือมาตรการโควิดสิบเก้านะคะ ถ้าเกิดเราตรวจพบตรวจเจอหน้างานเราก็
ไม่ให้เข้า
บ่แม่นว่าขนใส่รถอั่นหกล้อขนใส่รถมอเตอร์ไซค์เอาแก่กันไปส่งโรงพยาบาลเด้อพี่น้องถ้าตรวจพ้อมันก็ต้อง เจ้าหน้าที่สวมชุด พี พี อี เข้ารถพยาบาลถูกต้องตามหลัก ไอ ซี ตามหลักควบคุมการแพร่เชื้อนะคะ ก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราป้องกันทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ สามารถมั่นใจแล้วก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งพู้นล่ะพี่น้องเพราะว่าเราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้นะคะ
เยี่ยมมากค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
แม่ยุ้ยเป็นจั่งใดจ้าตอนนี้ แดนเซอร์แบบว่าดีไหมคะ
ตอนนี้เหรอแม่สวย
แม่สวย
หนูก็สวยคือกัน
<laughs>
หนูขับรถหนูขับรถแม่นำโคตรเท่เลย
อย่างนี้ย่านกันได้ลื่นนะ
แต่ว่าน่ากลัว
เจ้าสิน่ากลัวยังแม่ก็ยังมาไปขี่เล่น
แต่ก่อนก็บ่กล้าขับเดะ นึกว่ามันต้องใส่เกียร์ใส่หยังอะนะ
พอได้ขับแล้ว
ก็
เสียงหยัง
อยากขับใช่ไหม
ก็ก็ขับได้ แต่
<laughs>
ก็กลัวอยู่
ขับแล้วก็อยากได้นะวันนี้
ป๊าด หนูต้องเฮ็ดงานอีกสิบ อีกโดนอยู่เดะกว่าสิได้รถคัน รถแม่นะ
สวัสดี
ทางโน้นยังถ่ายกันอยู่
<laughs>